นี่พี่น้อง ตัวแรกแหกมันพี่น้อง ตัวผู้พี่น้องตัวผู้ทั้งสี่เลย <laughs> มาแล้วครับมาแล้ว สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุโขทุกคนครับผม ครับวันนี้บ่าวไพศาลก็มีโอกาส ได้ ยามมาแรงเลยครับผมมีโอกาสได้มา ประเดิมนี่ครับ บ่วงครับใส่บ่วงให้พี่น้องได้เบิ่งครับ <laughs> บ่รู้ว่าสิหมานบ่หมานครับ แต่ก็ต้องไปลุ้นนำกันครับผม นี่บ่วงอ่าพ่อเฒ่าเฮ็ดไว้ครับผม ยี่สิบเก้าหลังครับผม ก็บ่ได้ใส่โดนแล้วครับผม บ่ได้ใส่โดน บ่แม่นสองสามปีเลยครับผมบ่ได้ใส่บ่วง ครับผมครับไปไปลุ้นนำกันครับผมว่าสิหมานบ่ครับผมบ่ได้ใส่โดน <laughs> ไปครับไป นี่แหละครับไม้ครับด้านหลังผมนี่ครับไปครับ นี่แหละพี่น้อง ไอ้ตรงนั้นห้อยห้อยไม้ จักสิไม้เก่าไม้ไหมพี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งครับ แต่เกิดเป็นไม้ไม้ไม้ผมก็สิบ่ได้ใส่เท่าละ โอ้เป็นไม้เก่าพี่น้อง ไม้เก่า ตอนนี้ ดินก็ยังเปียกๆอยู่พี่น้อง ผมบ่ได้เอาบูทมา อาจสิล่มต่มจักหน่อย ครับ ไม้สงสงสัยสิเป็นคนละเจ้าครับนี่ อันนึงเป็นฟางครับอันนึงเป็นกระดาษครับนี่ ครับหลังจากเลิกงานแล้วครับผมบ่รู้ว่าจะได้ใส่จักหลัง โอ้มันยังเปียกๆอยู่พี่น้อง เกือบบูดผมก็บ่ได้เอามาเห็นห้อยตีนหนูอยู่พี่น้องข้างใน ยังเปียกๆอยู่เลย ครับผม นี่ก็เป็นหลัง หลังที่สองครับผมหลังที่สอง หลังแรกจุดที่แรกครับผม เดี๋ยว มาลุ้นกันพี่น้องมาแรงลุ้นกันว่า สิมันประมาณครับเดี๋ยวผมใส่อีกจักหลังหนึงให้เบิ่งครับผม ครับหมองใส่ผมกะ บ่ค่อยชำนาญครับผม ก็ใส่ บนดินประมาณ ประมาณสองเส้นครับผมประมาณสองเส้น แต่ผมก็จำสูตรผลมาละแต่ว่าผมก็ เคยใส่แต่ว่าได้เนี่ยว่าได้เนี่ยครับผมก็บ่ได้ชำนาญคือกัน ไปไปเบื้องหลังต่อไปครับ นี่ครับ สูตรบางท่านเพิ่นก็ว่าเอาขวด ป๋องกาแฟพี่น้อง ป๋องกาแฟมา มาวัดขนาด แต่ว่าของผมนี่กาวเลยครับ บัด ได้บัดบ่ได้แล้วครับผมตามที่เคยใส่มา กาวแล้วครับ โอ้ เอาครับ นี่ครับ หลังที่สามครับหลังที่สาม เดี๋ยวก็ผมที่ขออนุญาต ไปใส่กันครับมันสิค่ำครับมันสิบ่ได้หลายหลังอาจสิบ่ อาจสิบ่ได้เบิดครับผม ขออนุญาตไปใส่บ่วงครับจังสิมา สรุปให้พี่น้องได้เบิ่งว่าใส่เบิดจักหลังครับผม ขออนุญาตครับผมโอ้ <coughs> พี่น้องนี่ละหน้าพี่น้อง ตั้งแต่มา อาวานไว้ใส่ปุ๋ยครับ เพิ่งได้มาเบิ่งครับผมนี่แหละ งามคักอยู่ครับเขา ตรงนี้ก็ สองไร่สามงานพี่น้องกินกับบ่เบิดดอกแต่ละปีก็ได้ ครับเขางามคักอยู่ ผมบ่ได้มาตัดหญ้านะครับ หญ้ากระแทยังหกอยู่ นี่ครับหญ้ากระแท ได้มาตัดแต่ที่แรกเลยครับ ไอ้ครับผม เหลือสิบห้าหลังพี่น้อง นี่เหลือสิบห้าหลัง ก็ใส่แล้วประมาณสิบสี่หลังพี่น้องเพราะว่าผมเอามา ยี่สิบเก้าหลังพี่น้อง นี่ผมก็ว่าสิใส่อีกจักหลังเท่าละหรือคันมีมองใส่ไม้ข้างหลังผมนี่ผมก็สิใส่เพิ่มอีก หาหาบ่พอพี่น้อง <laughs> เพราะว่าผมไม้กับไม้ไม้บ่ใหญ่อาจจะหลงก็ได้เพราะว่าเคยหลงเคยลืมอยู่ ครับว่าสิใส่อีกจักหน่อยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไม้ครับผม เพราะว่านี่ก็มันมืดเร็วพี่น้องงามนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งไม้ครับ ครับผม สรุปแล้ว ผมก็ใส่ทั้งเบิด อันนี้เหลือสิบครับผมสิบเก้าหลังครับผม สิบเก้าหลัง ครับเดี๋ยวที่นี่ผมสิยามย่างกลับครับผม ย่างกลับแล้วผมสิ ตอนมายามอีกประมาณจักสองทุ่มพี่น้องเดี๋ยวผมสิเอาปืนปืนผามานำ เพื่อว่าพ่อหนูที่บ่อยู่ในบ่วงครับผม ไปครับผมไปรุ่นตอนเดินกลับครับผมย่างกลับ ไปครับ เออยังวะ
ยังว่าคือเขาไปหนูก็ยังว่าหนู
นี่พี่น้องไอ้ พานวิทย์พี่น้อง
ยังเมื่อยขาคือ
พานวิทย์มาหาเลาะยิ่ง
มาเจอได้จักกัน สูบสองสูบ
ผมก็มาใส่ไม้เก่าเขาเจ้าหรอพี่น้อง
เมื่อนั้นใส่บ่วงไว้หน้านี่สิ่งเล็กตัวนึงนี่
น้ามีพิงกัน คืออยู่บ่
ไปใส่แต่ว่าขั้นเครื่องนี่เขาเขาบ่ได้ใส่นี่หนูมีอยู่นี่ไว้หนูจอกหลายหลาย
หูจอกกันบ่
อืมไปใส่รถ ไปใส่แต่อยู่พูนทางลงขนาดหน้าวิ่ง ไปใส่ไว้หันแล้วบ่กู้แล้วก็แต่ยามเศร้ายามแม่
<laughs>
ไปขั้นกู้ไปตั้งหนึ่งเลยว่าอยู่ใส่เงี้ยหัวเลยใส่ไว้หัน ใส่ตัวนึงเหมือนตัวใหญ่อยู่
เออ
หนูพุก โอ้มันอยู่ไง
มันอยู่บ่
มันแล้วเคยมาขัวกินขึ้น ความใส่บักซี่ก็ขอทาอยู่
โอ้คักไปยังแล้ว
เออมันมันมันเลยแซ่บ มันมันว่าเลยเราไม่ได้ว่าเนี่ย
เออ มันแล้วพี่น้องหนูมันแล้ว ผมไม่ป่ามันหนูกับมันแล้ว
ไม่ขอแซ่บไม่เจอแซ่บไปอยู่
ผมก็ยามมา เป็นสิบ สิบกว่าหลังแล้วพี่น้อง มันก็ยังบ่ทันได้ดึกพี่น้องบ่ทันได้ถึก เดี๋ยวพี่น้องอยู่แถวนี้ประมาณสามหลังพี่น้อง ก็จำบ่ได้ว่าสมองหรอก คร่าวๆ เดี๋ยวผมสิเอาปืน ปืนผามานำพี่น้องปืนยิงปลาละ ใส่ สายพี่อีคือเก่าละพี่น้อง ถ้าห้าพ่อหนูก็พ่อได้ยิง นี่พี่น้อง หลังร่องเว้ย เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว นี่ พี่น้อง นี่พี่น้อง <laughs> หลังแรงแห่งมันพี่น้อง เอา หลังแรงแห่งมันหลังแรงแห่งมัน เดี๋ยวขออนุญาตปลดหนูนะพี่น้องนะ นี่พี่น้อง ตัวแรกแหกมันพี่น้อง ครับผม ตัวปูพี่น้องตัวปูทั้งทีเลย <laughs> มาแล้วครับมาแล้ว ครับผม นี่ก็ได้เวลาครับทุ่มสี่สิบครับผม ก็สิมายามเบิ้งหนูครับผมนี่ผมเอาปืน ปืนยิงป่ามานำพี่น้อง หาได้ยิงหนู <laughs> ก็จิไปรอเบิ้งป่าอยู่น้ำคลองน้ำนะครับพี่น้อง ถ้าเกิดหมานเนาะครับ ไปครับไปรุ่นน้ำกันครับผม ไปรุ่นหนูบ่วงกับ ว่าจิได้ยิงบ่ครับผมไปครับ ครับผมเฮาก็มา พอหลังแรกนะครับ มิดอิ่มซิมพี่น้อง <laughs> บ่มีหอดแนวห้อยต่ำ มิดอิ่มซิมเลย ก็มาตะหลังแรกแล้วครับผมตะช่วงหัวค่ำ ตัวแรกแห้งมาแล้วครับช่วงหัวค่ำ บ่รู้ว่า ช่วงทุ่มสองทุ่มนี่มันสิมานบ่ครับ ก็ไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกัน เดี๋ยวผมสิขออนุญาต นั่นเด้อพี่น้องคันพ่อหนูจังสิ ขออนุญาตถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เอาพี่น้อง โอ้ ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ หนูน้อยพี่น้องหนูน้อย เอา แต้มสองแล้วพี่น้องหนูคุกน้อย โอ้น่าจะเป็นตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาผมไปเบิ้งหลังสุดท้ายกันจังสิมาเอาหนูตัวนี้ อู้นครับหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายบ่ถือพี่น้อง กลับขึ้นไปเอา แต้มที่สองครับ มื้อนี้ก็ คืนนี้ก็ถือว่ามันพี่น้องได้สองแต้ม เอาถามมารุ่นมื้ออื่นเช้าไหม ครับผม มารุ่นมื้ออื่นเช้าว่าเฮาสิมานส่ำใด สิมานอีกบ่ เดี๋ยวผมสิ เอาหนูแล้วผมก็สิ ใส่ไว้คือเก่าพี่น้อง ใส่ไว้คือเก่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไอ้เก็บหนูนะพี่น้องเด้อ บ่ตัวใหญ่ก็ถือว่าหมานครับผมแต้มที่สอง ครับ เมื่อกี้ผมกลับไปเลาะเบิ้งป่าพี่น้อง รอเบิ้งป่าข้าวหนึ่ง นี่ก็สิเป็นยาม รอบสองพี่น้องรอบสองหรือรอบสามนี่แหละก่อนที่กลับบ้านไปนอนพี่น้องมื้ออื่นเช้าจังสิมาลุ้นกันไหม เมื่อกี้ผมยามมาสิบหลังกะ พอมีหยังต่ำหยังซุ่นพี่น้อง พยายามกลับขึ้นครับให้มันเร็ว อันนี้มันติดตัวนี้ผมกะกู้เมียพร้อมเพราะว่า ไอ้ลวด ลวดในมันฝัน บ่สามารถที่ใส่ได้อีกครับ ก็เลยได้กู้กลับพร้อม คือหลัง อ่าถึกตั้งหัวค่ำแล้วครับ เอากลับพร้อมเลย ครับหลังนี้ กับบ่มีห้อยซุ่น มาเบิ่งที่แรกกะห้อยซุ่นครับหลังนี้ เบิ่งช่วงไอ้ มารอบ รอบที่ผ่านมาว่าคั่นรอบที่สอง หลังนี้ก็บ่มีห้อยซุ่นครับ เดี๋ยวขันจังใด ผมสิยามจนว่ากลับเด้อพี่น้องเด้อ ขันบ่พอหนูผมกะสิ อ่าให้พี่น้องเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับผม มื้ออื่นเช้าจังเจอกันครับผมขันบ่พอหนูจังใด
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกทุกคนครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับผม ตอนนี้ก็เวลา ตีห้ากว่าๆพี่น้อง ที่ได้พาพี่น้องไปยามบ่วงพี่น้อง ว่าตอนเช้ามันสิหมานบ่พี่น้องเมื่อคืนก็ได้อยู่ครับ รอบละโตอยู่พี่น้อง เป็นรุ่นน้ำครับ ไม้ที่ผมไปใส่นี่ก็ อ่าเป็นไม้เก่าพี่น้องเพิ่นห้อยเพิ่นใส่แล้ว ดีที่ว่ามันได้หนู <laughs> ผมก็บ่คิดว่ามันสิได้คือกัน กับเสียงไก่ฮ้องเสียงไก่ขันครับผม ปลุกให้พี่น้อง ตื่น เอาครับไปครับไปลุ้นนำกัน เดี๋ยวคัน พ่อหนูหรือจั่งใดผมก็สิ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับผม ไปครับไปลุ้นนะครับครับ โอ้ หมอกหลายขนาดพี่น้องเปียก เบิดเลยพี่ มันครับตาม สภาพ หมอกหลายขนาดเลย เฮ้ย เอา หลังแรกก็ บ่มีหยังครับ ผมสิบ่ทันได้กู้ดอกที่เอาขึ้นมาเป็น อ่าหลังสุดท้ายเลยหลังแรก ที่ยามลงไปเรื่อยๆครับผม จั่งค่อยไปถือ นี่ครับเป็นไม้เก่าเขาเจ้าห้อยเขาเจ้าใส่แล้วก็ขอด อาหญ้าคาไว้พี่น้อง เพื่อเป็นสัญลักษณ์บ่ให้หลง โอ้ ช่วงเช้านี่หมอกอากาศเย็นดีพี่น้องแต่ว่าก็ น้ำหมอกดี น้ำหมอกหลาย ไปพี่น้องไปดูนำกัน ผมก็ มาใส่ใกล้ๆบ้านแหละพี่น้อง ใกล้บ้านทุ่งนาล่ะ บ่ได้ไปไกล ย้านมันบ่ได้ใส่หลายหลังแต่ปานนั้นก็บ่ได้ ใส่บ่เบิดอยู่พี่น้อง พี่น้อง หลังนี้ห้อยมันหลุดพี่น้องนี่ มันเกี่ยวไอ้ มันติดแล้วมันเกี่ยวหลักครับผม อาจจะเป็นไอ้ ที่ครับนี่ครับ ลวดยาวครับผม นี่เบิ่งเบิ่งซิว่า นี่ครับ ลวดยาวมันมาเกี่ยวหลัก เบิ่งพี่น้องห้อยมันฟัน คันแบบนี้นี่เอาไปใส่อีกก็สิบ่บ่ดีปานใดครับนี่ มาเบิ่งหม่องร่องรอยแล้วพี่น้อง ครับเบิ่งร่องรอย มีขี้ห้อยขี้น้อยครับผมอาจจะเป็นหนูน้อยล่ะติดพี่น้อง อาจจะตัวต่ำซ้ำเมื่อคืนคิดว่านะ แถวนี้ก็เป็นไม้ แปลนเอเตอร์พี่น้องห้อยห้อยมันเลียนแต่ว่าก็เป็นไม้เก่าพี่น้อง โอ้ครับผม โอ้ยพี่น้องหมอกลงมานี่ไหม ส่งสีลายแล้วพี่น้องหมอก พูดนะ อยู่ในกล้องอาจสิเดี๋ยวพอเห็นครับ ตามที่ผม ยามมาจนว่าฮอดหลังสุดท้ายแล้วครับนี่บ่มีจักโตครับผม มีโต มีอยู่ อ่า ซุนอยู่หลังหนึ่งพี่น้องหลังพุ่นละ ห้อยต่ำไปหลังเดียว นอกนั้นนี่ยังคือเก่าอยู่บ่วงยังคือเก่าอยู่ กะจิมันสองโตแต่เมื่อคืนล่ะพี่น้อง ไม้มันก็เป็นไม้เก่าเพิ่น ทั้งปีนี้หนูก็บ่ค่อยมีขวยพี่น้อง ปกติแถวนี้นี่ขวยหนูเพียบเลยพี่น้อง ปีนี้หนูเอ่อฝนมันดีหลากหลายพี่น้อง ปกติช่วงก่อนเอ่อ เอ่อเขาก่อนเขาสิตั้งท้องพี่น้อง หนูมันสิอพยพมา อ่าเฮ็ด ขวยเฮ็ดฮัง บัดที่นี่ฝนดีพี่ฝนดีฝนมันตกอ่า มันตกชุกพี่น้องฝนตกตลอดเลย มีพายุเข้าเนาะ บัดนี้หนูมันก็บ่สามารถมาเฮ็ดฮังเฮ็ดรูมันได้ ก็เลยบ่ค่อยมีขวยพี่น้อง เอาผมที่กะที่ เอ่อกู้ บ่วงขึ้นไปพี่น้องโอ้พี่น้อง นี่ครับบรรยากาศตอน เช้าครับผมเบิ่งขอบฟ้า เบิ่งผมสิปิดไฟให้พี่น้องเบิ่งว่าสีงามส่ำใดครับ เบิ่งรถครับพี่น้องโอ้ยถ้ามันอยู่เทิงภูก็สิงามครับผม เบิ่งสีขอบฟ้าครับผมข้างล่าง โดยสายตานี่หมอกครับผม หมอกเป็นเส้นขาว หลายเลยครับผม ครับทางพุ่นละครับเป็นตะวันออกครับผม อ่าสีตะเวนกำลังสีแดงขึ้นมา แล้วครับผม มื้อนี้ก็มัน อ่าสองตัวพี่น้องมันสองตัว กับฝากพี่น้อง กด ไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามครับผม เป็นวิถีชีวิตพี่น้องหาอยู่หากินหลังจากเลิกการเลิกงาน ว่านก็มีโอกาสได้มาใส่บ่วงให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่าผมก็บ่ได้ใส่โดนแล้วล่ะ ตามที่ผมไปเบิ่งนะครับ เป็นไม้เก่า ครับสำหรับมื้อนี้ผมบ่าวไพศาลครับผมออนซอนอีสาน กล่าวอำลาพ่อแม่พี่น้องครับผมสวัสดีครับ